เฮ้ย ว้าวว้าว ลุกลุกลุก โอ้โหสุดยอดมากเลยครูคะ เย็นแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะละออกเอาตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี อาทุ่มขึ้นละต้องมายืดเทียบตาละเขาแถวเรียงลายไม้ให้ดูของดี คือ ยายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนนำฟังแกเอาความหลังยังจำแกสู้ทนทำเจ็บงำมาหลายปีแล้วทำไมอาทุ่มตรงต้องมายืนละเลงอะไรลำทำเองทั้งจังหวะดีดี อยากใจว่าสายเสียทองพอดีสายทีคืนละกี่กระตังผู้หนึ่งเดาผู้หนึ่งคือลมว่ะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้เอียงเอียงคู่เอียงเอียงเป็นยัง ฮะ เขินนี่ยังข่อยยังบอกเขินอยู่เนี่ยมาเถอะขอสิเต้นเป็นงูเอาเต้น เอาพ่อไปเลย เอานั่งนั่งก่อน เพิ่นว่าเพิ่นโอ้โทษเพิ่นว่าเพิ่นเขินเพิ่นว่าอยากอายคน เขินบอกคู่อันนี้พาเต้น มาจะบ่เขินกันอ่ะฟังมานี่จะอายุคือหางเครื่องไป นี่จะว่าอยู่ทั้งขางคือหางเครื่องไปเนี่ย เห็นสิด้าน โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  ละนา นั่นบ่เขินบ่เขิน คู่กินเหล้าหรือกินเบียร์ คู่กินเหล้าหรือกินเบียร์ กินเหล้าเอาเหล้ามาให้คู่นะ อ่ะน้องน้องยังบอกจบ แก้วคู่จะย้ายถ่ายอยู่นี่ถ่ายกินเหล้าอยู่นี่ ส่งเสบียงแดนเซอร์หนูหน่อยสองคนนี้เร็วๆส่งเสบียงหน่อย บัดนี้ยายลำแกนเรา ผมยาวสีเท้าเก้าชัน หมดเรี่ยวแรงเต้ารังมีลูกคอยนั่งลำพัดมีเอาใจ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวก่อน ให้คู่กินเหล้าก่อน ส่งเสบียงคู่นะ อันส่งเสบียงคู่แล้วส่งเสบียงหมอแน่บัดนี้ หมอกะยาคือกันไหม จ้ะ หัว ว้าย เดี๋ยวนะคู่ทาก้อนทาอีก ใช้ละแก้วเจ้ามาเนี่ยนี่ดิ พนักงานเดิน เล่าหน่อยค่ะโต๊ะหน้าเวทีนะคะตอนนี้เริ่มหมดไม่เขินกินอีกแก้วนึงว่าเขินแค่มาเลย อุ้ย ไม่เขาไม่ว่าเราหรอกครู มาโห มาหลายแท้ กินปลานี่สิว่าปลาหีล่ำบ่ปะเนี่ย
เอามันว่าจังสันมันก็ว่าจังสัน
พอนะ ครูเพิ่นเล่นเฮาหลายเฮาแบ่งกันคนละครึ่งเนาะ
ทีมนักเต้นเลยนะคะท่านผอ ทีมนักเต้นเด้อ
ครูอยู่โรงเรียนไหนก่อนค่ะ ครูอยู่โรงเรียนใดเนี่ย
ลืมซื้อ โรงเรียน
เบ็ตตี้ดูมิน น้องแอนเนาะน้องแอนครูแอนครูแอนครูแอนมานี่ก่อน อ้าวเฮ้ยครูแอนถ้าครูแอนไม่มาเราจะอยากไปหาครูแอนนั่นไง เอาครูยกก่อน โอ้มันจะหักมันจะหักอะไรยกก่อน เอาครู กินเสื้อคนเนี่ย หนึ่งสอง กูก็เจ๊งเจ๊งเหงาเขากินเอา นุ้ย กินเอาจังไหนจะเฮียออกข้างแบบนี้ พร้อมมั้ยเนี่ย ไหนครูแอนมาไหม ครูแอนไม่มาหรอเดี๋ยวไปเอาครูแอนครูไปเอาครูแอนมาไปเอาครูแอนมาเลย ครูแอนโรงเรียนบัวงามไปเอาครูมาเลย มาลุกมาครูมาลุกมา มา อายยังไม่แต่คดเจ้าของค่ะเนี่ย
เอาคนทั้งอื่น
ครูแอดโรงเรียนบูงามครูแอนโรงเรียนช่องเมกมา ตอนนี้เหมือนเราเข้าค่ายลูกเสือเลยนะคะเราจะดึงทีละกลุ่มฮะ
ลูกเสือนั่นลูกเสือนั่นลูกเสือ
เขาค่ายลูกเสือป่ะเขาค่ายลูกเสือ
MC
อ๋อเหรอครูไม่มาเหรอ ครูเขินเหรอ บอไห้ น้องบัวลำพูกับมี่บ่ได้นี่ บ่อันเอ้ย สวัสดีค่ะเอ้ยฮัลโหลน้องบัวลำพูสวัสดีค่ะเอ้ยสวัสดีค่ะ ค่ะ ท่านผอ.อุไรพร ปาจีนก็บอกอู้คือมาหลายแท้ สรุปมีใครจะเต้นกับหนูไหมคะไม่มีหนูจะเต้นกับครูสองคนแล้วนะคะเนี่ย สามคนแล้วนะ เต้นไหม ท่านผอ.ครับผอ.ครับ เชิญท่านรองเชิญค่ะเชิญค่ะมาค่ะ มาค่ะมา ท่านผอ.อุไรพรด้วยนะคะมาค่ะมาให้หมดเลยนะคะ ถ้าครูทำไม่เป็นเดี๋ยวหนูสอนค่ะ ล่าสุดกูสอนครูล่าสุด
เต้นครับเต้นครับ
มา เรามาเด้าด้วยกันเราเรียงแถวหน้ากระดานไปเลย ครบหรือยังครบหรือยังครูครบหรือยัง มาแยกไปฉีสอนจังมาขอพาไปเต้นระเบียบจากเขาแถวน้ำเขาเลย เอามา นะ แถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งพร้อม แถวต้องเข้าค่ายลูกเสือครู แถว ว้ายเขาให้เข้าแถวไปเต้นที่หนึ่งมาเข้าแถว